รีโนเวทครั้งใหญ่ ทุ่มงบพัฒนา เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี กว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้าน เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี เตรียมดำเนินการปรับปรุงครั้งใหญ่ เพื่อก้าวสู่มาตรฐานระดับสากลโลก โดยล่าสุดได้มีการอนุมัติงบประมาณจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวนเงินกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท เพื่อนำมาพัฒนาสถานที่ต่างๆ ภายในเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ซึ่งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว เนื่องจากที่ผ่านมามีการตรวจสอบ และพบว่าภายในโครงการหลายๆจุดเริ่มมีการเสื่อมโทรมตามสภาพของกาลเวลา เช่น โซนแสดงน้ำพุ ศูนย์อาหาร เป็นต้น จึงมีการวางแผนงานเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพของแหล่งท่องเที่ยวนี้ให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน พร้อมเสริมสร้างความทันสมัยเข้าไปมากขึ้น เพื่อก้าวสู่เป้าหมายที่จะนำเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีให้ไปสู่แหล่งท่องเที่ยวระดับ world class ธัญรัตน์ เขื่อนศรี ผู้สื่อข่าว Chiang Mai News รายงาน